เรากลับป้องกันเขาครับ แล้วเราก็เตะเขาเตะคืน อุ้ย เจอบอสไฟครับซาโตชิ เดี๋ยวซาโตชิ ดูทุกคนลูกอมผมจับเขาเลย2ลูกเกือบ 1,000 น่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Kabuto Park นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นต่อนะครับทุกคนจากครั้งที่แล้วไปเลยเลย เริ่มมาเราขอดูในนี้ก่อนนะครับ ใน Battle เราต้องเจอใครเราต้องเจอโอทิสนะครับโอทิสอันดับ 14 แมลงโหดมากเลยครับเวล12 11 12 นะครับ stat ก็เยอะด้วย เราไป ผมอยากฟาร์มเพิ่มนะครับ อยากไปฟาร์มแบบใหม่เฮ้ยอยากไปฟาร์มไม่ใหม่อยากไปจับแมลงเพิ่มทุกคนที่ High Forest นะครับ คือผมยังจับไม่ครบเลยทุกคนยังขาดตัว common กับ uncommon อย่างละหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ไปจับกันนะทุกคนจนกว่ามีลูกอมมาเยอะนะ ไปเลยเลย ตัวใหม่ครับทุกคน Oak Tree Hopper ทุกคนครับผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีแมลงใหม่มาทุกที่เลยทุกคน ที่นี่ก็มีนะครับ ที่แม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำทะเลสาบนี่มีมาใหม่ครับ2ตัว ที่ฟาร์มก็มีมาใหม่นะครับ3ตัวเลย มีมาใหม่เยอะมาก ผมยังไม่ได้จับตัวใหม่กันนะครับทุกคนจะไปจะครบทุกตัวครับไปลุยกันเลยอุ้ยตัวใหม่ครับลองกีคอนลองกีคอนลองกีคอนชื่ออะไรเนี่ยลองกีคอนครับ เรียบร้อยครับทุกคน จับครบเรียบร้อยทุกตัวแล้วนะครับทุกคนทั้ง common uncommon แล้วก็ rare นะครับ เหลือที่ฟาร์มนะครับยังจับไม่ครบขาด3ตัว และที่ทะเลสาบครับ ผมขาด2เดี๋ยวไล่จับต่อนะครับทุกคนให้ครบเลยตั๊กแตนเฮ้ยตัวใหม่ทุกคนผึ้งสีฟ้า นี่แน่จับเลย Blue Carpenter Bee นะครับผึ้งช้างม้าสีเงิน ชื่อน่ารักดีนะครับผึ้งอีกแล้ว Bumblebee เฮ้ยตัวใหม่ทุกคนไม่เคยมี Bumblebee นะครับ จับเลย ราชาทอง น้องแดง ตัวใหม่ครับทุกคนในสุดก็เจอได้เจอจนได้ทีนะครับทุกคน เราก็ต้องแม่นๆหน่อยได้แล้วครับตัวใหม่ครับวีวิววีวิวโอเค ชื่อเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ผมจับมาแล้วทุกตัวในฟาร์มเรียบร้อยแล้วทุกคนครบแล้วดูเลยครบทุกตัวนะครับกว่าจะครบนานมากอ่ะจนแบบผมมีลูกอมตั้ง423อันนะทุกคนจับนานโคตร ไปกันต่อครับที่ทะเลสาบขาด1ตัวครับ ต้องจับให้ได้ไปครับ เริ่มมานี่ก่อนเลย ไม่ใช่ ตัวทองแล้วครับ แล้วตัวสีฟ้าที่มันขาดอ่ะเมื่อไหร่จะมา มาแล้วครับตัวใหม่ทุกคน นานมาก ต้องจับให้ได้ครับ ต้องจับให้ได้ ได้แล้วเรียบร้อยครับ Divine Beetle ครับ แมลงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ Diving Beetle แมลงพุ่งชน แมลงดำน้ำครับ ทุกคน ชื่อนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับ ได้จนได้ เรียบร้อยครับ ทุกคนครบแล้ว แมลงในทะเลสาบนะครับ 7/7 5/5 2/2 นะครับ ครบทุกตัว ทั้ง common uncommon แล้วก็ rare นะครับ ซึ่งผมจับเยอะมากนะครับทุกคน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย นี่ครับลูกอมผม 542 ลูกนะครับ มันเยอะมาก คือแบบจับจนแบบ แมลงน่าจะสูญพันธุ์อ่ะ ผมจะไปต่อสู้ต่อครับทุกคน ต่อสู้กับออทิสนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเนี่ยก็อัปเกรดเลย คือแมลงเราเถื่อนมากตอนเนี้ย เอาตัวที่เราใช้ก่อนเมื่อ15เต็มแล้ว อีกตัวใคร เต็มแล้วเหมือนกัน แล้วอีกคนน่ะ อีกตัว อัพไปครับให้เต็ม โอ้ stat เถื่อนมากครับ เราเอาแมลงทองไปเสริมทัพดีกว่า นี่ครับ Monarch Butterfly นะครับ ติดดาว2อัน ไปเสริมทัพดีกว่าทุกคน อัพเวลเลย โหลูกอม 500 ลูก เหลือ 146 ลูกภายในพริบตานะครับ ภายในพริบตาเลย หมดไวมาก อันนี้เป็นสายกึ่ง support กึ่งโจมตีนะครับ เดี๋ยวผมใช้แทนตั๊กแตนแล้วกันทุกคน เข้ามาในทีมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วย ชื่อว่า ได้ไหม ไม่ใช่ จักรพรรดิ ชื่อว่าจักรพรรดิเทพซ่านะทุกคน จักรพรรดิเทพซ่า 007 ไม่พอ จักรพรรดิเทพซ่า 88 โอเคครับ ชื่อนี้ เรียบร้อย แล้วก็ลุยเลยทุกคน นี่กับออทิสนะครับ แล้วฉันเนี่ยก็อายุ10ขวบครึ่งแล้ว ลุยเลยเจอกับออทิสนะครับ ออทิสปันผูก เริ่มมาครับ เราดันนะครับ เราดันอยู่ครับทุกคน 10 แต้ม นี่ไงผลักแรงๆเลย เกือบตก แล้วก็ทอร์นาโดขึ้นมือแล้วก็พัด เกือบตกครับ แล้วก็ต้านผลักนะครับ เอเนจีเราเด้งรัวๆครับ เราเตะแรงๆครับ เตะแรงๆ แล้วเตะอีกรอบ เตะอีกรอบ เรียบร้อยครับ ตกออทิสร้องไห้ไปทีครับ ไถ่เงินออทิสมา 20 เหรียญเท่านั้นลูกโอ13 ลูก คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ จะอายุ 11 ใน 48 วันแล้วนะครับ ออทิส ไปครับ วันที่ 18 19 นะครับ วันที่เจอกับนีฮานะครับ โห เถื่อนอยู่นะครับมาเล่นนีฮา แต่เราเถื่อนกว่าครับ Energy เรา 500 อ่ะ ไปต่อเลยครับทุกคน นีฮาบอกว่า อาศัยอยู่ในฟาร์มใกล้ๆนี้นะครับ แล้วก็มีวัวด้วยนะครับ นี่น้องนีฮา แล้วก็วัวตัวนั้นชื่อว่าเบลล่านะครับวัวชื่อน่ารักเชียวนะครับ แล้วก็ฉันเนี่ยชอบรีดนมเจ้าเบลล่ามากๆเลย แล้วมันก็อร่อยมากๆนะครับ ไปครับ เจอกับน้องนีฮา น้องนีฮาต้องโดนเรา เริ่มมาเรา เราตาเราครับตาเราเราก็เตะแรงๆครับแล้วก็ลมพัด เกือบตกครับแล้วเราพัดอีกรอบ ตกไปเลยครับ turn เดียวพอ นีฮาครับโดนเราถ่ายเงินมาทั้งหมด22เหรียญและลูกอม14ลูกนะครับ เรียบร้อยอ๋อฉันแพ้เหรอเนี่ย ไม่ทันได้สังเกตเลย อ๋อต้องไปแล้วแหละเวลาต้องการฉันน่ะ เจอกันวันหลังนะโอเคครับนีฮาวันที่20ครับ เร็วมากเพราะเราตัวเราโหดมากนะครับทุกคน แอชอีกแล้วนะครับทุกคนแอชใน EP แรก เจอกันอีกแล้วแอชมากับทีมที่โหดขึ้นนะครับแต่ว่า แต่อย่างอื่นมันต่ำมากครับเด็มีแค่ def ที่สูงนะครับมีแค่ defense ที่สูงเราสู้เลย แอชบอกว่าอ๋อเราเจอกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันบอกแล้วไง ฉันจะชนะทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้เลย เจอกันแอช ฉันจะสั่งสอนแกเอง ฮานานะไม่ใช่ผม ฮานาจะสั่งสอนแอชเองด้วยการ เพิ่มพลัง และเอาการ์ดพายุขึ้นมือ แล้วก็ใช้พายุแล้วก็ผลักแรงๆ แล้วก็ต้านดันตีเนจี้ต้านดันครับ ครับรอตาเราไง รอตาเราครับตาเรา เราเตะแรงๆแล้วลมพัดไปทีครับตกไปเลย เรียบร้อยครับแอชดับฝันแอชครับไม่ใช่ผมนะมันคือฮานะที่อาหารที่ดับฝันแอชใส่เงินแอชมาได้ครับ21เหรียญและ13ลูกอม ลีโน่ลุกขึ้นเร็วๆใช้ power ใช้พลังมิตรภาพให้เห็นอีกฝั่งเห็นเร็ว จุด ไม่เห็นได้ผลเลยพลังมิตรภาพ พลังมิตรภาพมันดีเสมอเลยแต่ว่าต้องแข็งแกร่งด้วยนะอุ้ยเจอบอสไฟครับซาโตชิเดี๋ยวซาโตชิ หมวกด้วงครับ มีหมวกด้วงด้วยโอ้แล้ว stat เถื่อนมากทุกคนแต่ก็ไม่เก่งกว่าผมเลยนะผมเก่งกว่าเยอะเลย ผมเถื่อนกว่าเยอะ แต่ก่อนไปนะครับไปสู้ผมอยากไปจับแมลงเพิ่มทุกคนเรามีตั้ง67เหรียญละผมไปซื้อนี่ดีกว่ารองเท้านะครับ เอาไม่ได้ทุกคนเราต้องชนะซาโตชิได้ก่อน อย่างนี้มันต้องจัดการซาโตชิครับ ผมได้รองเท้าแล้วครับเพื่อไปปลดแบบนี้นะครับ Powder Swamp ลุยกันเลย ซาโตชิจุดๆๆใส่เรานะครับแล้วก็ ฮูเล่ จู่ๆก็ตื่นเต้นใส่เรา Beetle Power พลังแห่งด้วง มาดิซาโตชิ เป็นเทพด้วงเหรอ โดนเราแน่ครับทุกคนเริ่มมาครับเรานี่ก่อนเลย Energize นะครับ เพิ่มการผลิต Energy ถาวร เราตาเราดันครับเราดันก็การพายุขึ้นมือครับแล้วเราก็ดันใหม่อีกรอบเกือบตกครับ เขาใช้พลัง buff ครับแข็งแกร่งขึ้น รอตาเราดันครับเราเตะแบบรุนแรงนะครับแล้วก็เตะ เราพายุดันอีกรอบ แล้วก็ต้านดันครับต้าน knockback มาครับตอน knockback แล้วเรารอตาเราครับรอตาเรารอตาเรา ตาเราครับเราเตะแรงๆแล้วเราก็เตะอีกรอบครับ เราพายุขึ้นมือครับแล้วเรารอดันเราพายุดันอีกรอบครับเกือบตก เกือบตกเราต้านผลักครับเราต้านผลักก่อนเราต้านผลักมาก่อนเราต้านผลักมาก่อนครับรอตาเราครับ ตาเราดันครับเราพายุพัดพายุพัดรอบที่2ครับ เพิ่ม energy ถาวรอีกรอบนึงครับ2 buff แล้ว เก่งๆเลยแล้วเราพัดเขาครับเกือบตก เราตาเราดันครับเราตาเราดันเราตาเราดันเราดันครับเราเตะแรงๆไปทีครับตกไปเลย เรียบร้อยครับซาโตชิครับโดนเราไปที หน้าบึ้งกันเลยทีเดียวได้มา35เหรียญนะครับ35ลูกอม แจ่มๆ เอาชนะซาโตชิมาได้นะครับซาโตชิจุดๆใส่เราแล้วก็อ๋อด้วยคุณโคตรแข็งแกร่งเลยอ่ะมันได้อยู่แล้วซาโตชิ อ่ะเอาตรานี้ไปคุณสมควรได้รับมัน เรียบร้อยครับได้ตรามาเรียบร้อยแล้ววันที่22นะครับ เราได้จับอะไรที่ใหม่แล้ว อัพเลย เหรียญที่2เหรียญนะครับผมอัพอันนี้แล้วกัน bug nest นะครับแล้วก็ซื้อ น้ำผึ้งด้วย หมดตูนเลย แล้วก็เราสามารถอัพเกรดแมลงเราถึงเลเวล20ได้นะครับทุกคน เราอัพ เทพิทักษ์เราก่อนเลยครับ เบอร์19ครับทุกคนโหใช้ทีละ60อ่ะ เอาไว้จับกันทุกคน ที่ทะเลสาบมีแมลงทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ตัวที่ผมไม่มีนะทุกคนอุ้ยนี่มันตั๊กแตนแบบที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับที่มันน่ารักน่ารักแต่นี่มันด้วงพิชฆาตมันมี3เข่านะครับทุกคน ไปจับกันเลยดีกว่า go ครับ darter นะครับ นี่ไงอุ้ยสีทองมาแล้ว แล้วมาอย่างไวครับน้ำผึ้งไปทีครับผมไม่อยากพลาดโหแล้ว แล้วมันจู้เก่งครับ มันเอาเรื่อง อุ้ยโอเคมาเข้าใกล้ขึ้นครับ แล้วกดเราจับได้แล้วทุกคน Atlas Beetle นะครับ9เซนติเมตร ตัวธรรมดาครับตัวใหม่ครับ Japanese Rhino นะครับ Rhino ญี่ปุ่น มาครับได้ตัวใหม่มาแล้วครับ Spiny Flower Mantis นะครับ สวยมากอ่ะตัวแบบสีสันแบบแสบตาจัดแล้วทุกคนเอาครับดูความสามารถกันทุกคนเจ้า Mantis Spiny Farmer Mantis นะครับเป็นตัว debuff นะครับทุกคน เป็นตัว debuff เป็นสิ่ง support กึ่งโจมตีมี skill ทำให้ฝั่งตีเบาลงนะครับลดแข็งแกร่ง ลดการป้องกันนะครับแล้วก็มี aggressive mimicry นะครับก็คือขโมย buff อีกฝั่งมาใช้นะครับอุ้ยผมชอบอันนี้นะครับทุกคนขโมย buff เรา keep ไว้เลย favorite แล้วก็ keep ไว้ครับตัวเก่าย่อยย่อยย่อยแล้วก็ย่อยครับ โห เราได้ตัว rare ครบไวมากทุกคนแต่ตัว uncommon กับตัว common เนี่ยมันยังไม่มาเลยครับทุกคน ต้องเก็บให้ครบนะครับ ตัวใหม่มาครับทุกคน Imperial Tortoise นะครับ อุ้ยตัวใหม่ปะนี่ครับ Emperor Moth ครับตัวใหม่ ตัวใหม่ครับทุกคนเต็งเลยอุ้ยทุกคนไทนี่มา ยีราฟเขียว ยีราฟเขียว <laughs> ยีราฟวีวิวสีเขียว เฮ้ยตัวใหม่ปะตัวใหม่ครับทุกคน Umbrella Rhino นะครับ ด้วง ด้วงล่มเรียบร้อยครับทุกคนผมจับแมลงครบละที่ นี่ครับ swamp นะครับ ครบทุกตัวเลยครับทั้ง common uncommon แล้วก็ rare นะครับ ใน ป่า swamp นะครับ ป่าชายเลนประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็คือผมจับครบทุกตัวแล้วทุกที่เลยทุกคน คราวเล็กผม7/7 5/5 2/2แล้วนะครับ ที่ซันนี่ฟาร์มก็8/8 5/5 2/2 Pine Forest ก็6/6 5/5 2/2นะครับ แล้วก็ที่พอลเลอร์ swamp เนี่ยก็9/9 5/5แล้ว2/2ครับครบทุกตัวเลย แบบแน่นๆน่ะแล้วคือ ลูกอมโคตรเยอะนะครับ ก็ไปเลย ผมอยากใช้เจ้านี่มากๆนี่ครับทุกคน อยากใช้มากๆเลย เจ้าตั๊กแตนดอกไม้เนี่ย เดี๋ยวผมอัพเลยทุกคน เอาเวล20โหได้แค่19ทุกคนเสียดายอ่ะ เราเปลี่ยนตัวครับ ผมเอาจักรพรรดิออกแล้วกันเวล15จักรพรรดิออกนะครับ แล้วก็เอาเจ้านี่มา ตั๊กแตนดอกไม้มาครับ ชื่อว่าผมคิดชื่อออกแล้วทุกคนชื่อว่าบุษบา ได้ชื่อนี้นะบุษบาซังนะครับ ชื่อไปครับลุยเลย strength เราโคตรเยอะ469นะครับ defense 399และ energy 549คือแบบ เหนือกว่าทุกย่างก้าวนะครับ เจอกับป๊อปปี้อีกแล้ว ไปลุยเลยป๊อปปี้ป๊อปปี้บอกว่าสวัสดีฮานะได้เจอกันอีกแล้วนะ อยากไปดื่มชากับฉันสักหน่อยไหม ได้เลยป๊อปปี้ <laughs> ทำไมการดื่มชาแล้วมันเริ่มเป็นการจบเริ่มการสู้กันเนี่ย เริ่มมาครับ เราต้านผักก่อนครับ แล้วก็รอ Energize นะครับ เพิ่ม Energy ถาวร การผลิตให้เร็วขึ้นใช้เลย แต่นี่ครับลดการป้องกันครับ Demolish ไม่ใช่อ่านชื่อผิดด้วย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ครับขโมย buff มาเลย ขโมย buff มาครับเป็น Energy เราเด้งโคตรไวอ่ะ แล้วเราเตะแรงๆครับ แล้วเราก็ ลมพัดตกเรียบร้อย <laughs> ป๊อปปี้โดนเรานะครับ โดนเราเล่นงานด้วยการถ่ายเงิน 25 เหรียญนะครับถ่ายลูกอมมา 25 อัน อ๋อเป็นไงชาของฉันอร่อยไหม แล้วก็ชอบกินมันกับนมหรือเปล่า เนฮาเนี่ยชอบกินมันกับนมมากๆเลยนะครับ Fresh Milk วันที่ 23 เจอกับเกวินอีกแล้วครับเจอแต่คนซ้ำๆนะทุกคน โหแต่ว่า stat เถื่อนมากเถื่อนแค่ def นะครับ แต่อย่างอื่นยังต่ำกว่าเราอยู่ ลุยเลย โอ้ คุณอีกแล้วเหรอ เจอหน้าซ้ำอีกแล้วเกวิน จะมาล้างแค้นหรือโดนย้ำแค้นเกวิน เริ่มมาเรา energize ก่อนนะทุกคน เพิ่มพลังงานก่อนเลย เขาใช้คีย์ครับ แต่เราชิวๆเราชิวๆ เราผลักเข้าไปครับ แล้วเราทำให้เขาพลังลดลงครับ ลดการป้องกันเขาด้วย แล้วตาเราครับ ตาเราเราเตะแรงๆเลย อุ้ยเขาเตะสวนเขาเตะสวนแล้วเราต้านเตะครับ เราต้านเตะแล้วเราเก็บพลังงานชิวๆ เขาเตะเราไม่ได้ตอนนี้เขาเตะเราไม่เข้าครับ ตาเราเราเตะโคตรแรงตกไปเลย เควินโดยย้ำแค้นนะครับถ่ายเงินเรียบร้อย23เหรียญและ21 20ลูกอม แต่คราวนี้น่ายิ้มให้ทุกคน คุณนี่โคตรเก่งๆไปเลยเนี่ยโคตรสุดยอดไปเลยคุณเนี่ยอยากสู้อีกอยากสู้อีก คราวหน้าเกวินวันที่24แล้วทุกคน ต่อไปเราเจอกับเหมยนะครับ เหมยเอเนจีโคตรเยอะนะครับทุกคนแต่พลังงานต่ำมาก ไม่พลังงาน ความแข็งแกร่งต่ำมากครับทุกคนผมว่าเราสู้ชิวเลยแต่ก่อนไปผมขออัปเกรดก่อนนะครับเอาความมั่นใจ เราอัปเกรด นี่ครับ น้องบุษบาซังเราครับ เวล20ไปเลย เถื่อนๆนะครับแล้วก็ไปสู้ต่อครับทุกคน สู้เลยเจอกับเหมยครับฉันเหมยเอง เหมยบอกว่าเหมยจะตั้งชื่อให้กับมันทุกตัวตามชื่อลูกอมเลยนะครับเอ้ยไม่ตามชื่อลูกอมตามชื่อขนมเลยนะครับทุกคน ตัวนี้ชื่อว่าคุกกี้ตัวนี้ชื่อว่าแคนดี้ตัวนี้ชื่อว่ามิลกี้ ตั้งชื่อตามของทานเล่นนะครับ แล้วผมจะทนทานเล่นแล้วไง เรานี่ไปก่อนครับ ลดพลังป้องกันเขาครับ แล้วเขา buff ทุกคนเรา Strong Wind ครับผลักเขาเกือบตกเกือบตกเกือบตก แต่ลดการโจมตีของเขาครับให้เขาผลักเราไม่ได้ แล้วเรารอตาเราครับรอตาเรารอตาเรา ตาเราครับเราผลักเขาแรงๆเลยตกไปเรียบร้อยครับเหมยร้องไห้ถ่ายเงินเหมยมาอีกแล้ว22เหรียญ ว้าว คุณเนี่ยเขาแข็งแกร่งไปเลยนะต่อสู้ได้ยากมากๆเลย บางทีเนี่ยคุณอาจจะเอาชนะแชมเปี้ยนได้ก็ได้นะ แน่นอนเราโคตรเก่ง วันที่25ครับ summer เนี่ยมันใกล้หมดลงแล้วทุกทีเลย แต่มันก็หมายความว่าเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ มันจะมีแมลง shiny โผล่ขึ้นมาเยอะมากเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนทุกปีเลยอะ มันหายากมากๆเลยนะ ไปหามันกันเถอะ ทุกคน แมลง shiny ที่เมโลดี้หมายถึงเนี่ยมันคือแมลงพวกนี้ทุกคน อย่างเช่นเจ้านี่นะครับ เจ้ายีราฟเนี่ยทุกคนเห็นปะมันมีฟุ้งฟิ้งเนี่ย มันมีสีที่ต่างจากเพื่อนนะครับทุกคน เจ้านี่ก็เหมือนกันลันดี้ดาเนี่ยทุกคน ผมเนี่ยอยากไปจับแมลงฟุ้งฟิ้งเพิ่มนะทุกคนแบบให้กับตัว rare เราอะทุกคน ผมไปลองจับเพิ่มดีกว่า ที่ไหนดี ที่นี่เลยทุกคน ไปลุย ตัวทองนะทุกคนเผื่อจะมีดาวเผื่อโอ้ยมันจุกโอ้ ทุกคนมาในฟูฟิงมา นี่เลยครับ จับยากนักใช่ไหม ได้แล้วครับเฮอร์คิวลิสครับ โอ้โห 16.1 เซนติเมตรทุกคน ขอดู stat เลย โหไม่ติดดาวติดดาวแค่เดียวทุกคนแต่ว่าติด <laughs> มันแตกต่างจากเดิมตรงไหนเนี่ยเฮอร์คิวลิส อ่ะ ขอดูหน่อย อ๋อ ตัวเดิมสีน้ำตาลครับ ตัวใหม่สีส้ม ทุกคนครับผมจะนานมากละมันไม่มีตัวฟุ้งฟิ้งโผล่เลยทุกคนตัวฟุ้งฟิ้งอ่ะดูดิลูกผมมีตั้ง695แล้วเนี่ย มันไม่โผล่มาเลย ไม่โผล่มาเลยตัวฟุ้งฟิ้ง ไปสู้ในว่าทุกคน อุ้ยเงินเรามีตั้ง70เหรียญแล้วเนี่ย นี่ครับอัปเกรดเลยเพื่อโอกาสเจอ shiny bug ครับทุกคน ผมจะให้โอกาสมันอีกครั้งจนกว่าผมจะมีลูกอม1,000เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว กด พึ่ง shiny blue banded bee แบบมีสี โอ้โห นานมากกว่าจะมา มาทุกคนว่าก็อยากจะได้ตัวที่แบบเป็น shiny นานมาก ขาย เฮ้ย อันนี้ shiny ปะ shiny โอ้โห เกือบขายแล้ว favorite ไว้ keep เลยที่เหลือย่อยย่อย ดูทุกคนลูกอมผมจับเลย2ลูกเกือบ1,000น่ะ ก็คือเฉลี่ยเราต้องจับทั้งหมด500ลูกอมอ่ะทุกคนกว่าเราจะได้ shiny 1ตัว ซึ่งมันเยอะโคตรไปดูกันครับ shiny เราพึ่ง ตัวแรกเป็นตัวสีฟ้า ตัวสีน้ำตาล ตัวที่2 shiny ตัวสีน้ำเงิน ตัวสีเหลือง อะไรเนี่ย ผมเราเอาหนึ่งตัวดีกว่าทุกคน เราเอาหนึ่งตัวนะครับ จะไหวไหมเอาออกหนึ่งตัว ลองดูทุกคน ต่อให้ชักนะครับ ไป ลองต่อให้ ฉันกลับมาแล้ว แมลงของฉันเนี่ย ไม่ค่อยชอบดาบเท่าไหร่นะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยเขาเนี่ย มา สองตัวต่อให้ด้วย เรา energize ก่อนครับ เพิ่ม energy ก่อน เพิ่ม energy ครับ เราก็รอรอรอครับ ตาเราตาเรา ตาเขาอยู่ตาเขาอยู่ เราต้านดันครับ ต้านผลักต้านผลัก แล้วรอตาเราครับ ตาเราละ เราเตะแรงๆไปที เตะไม่เข้าเลย เตะไม่เข้า ตาเขาดันแล้ว ตาเขาดัน เราล้าง buff กันเราล้าง buff ครับ เราล้าง buff เราล้าง buff แล้วเราเตะแรงๆครับแล้วลมพัด แล้ว energize อีกรอบไหมครับ energize อีกรอบ energize อีกรอบครับ ชิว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  ชิวชิวครับชิวชิวครับ เราตาเราดันครับ เราเตะแรงๆ เกือบตกไปทีครับ แล้วเราต้านผลัก เราต้านผลักครับ โอเค ชิวๆเราต้านผลักชิวๆแล้วเราเตะแรงๆอีกรอบครับเขาเกือบตกเขาเกือบตก แล้วเราต้านผลักอีกรอบครับ ต้านผลักไว้ ต้านไว้ ต้านไว้ เราล้าง debuff ครับ เราล้าง debuff แล้วเรา energize อีกรอบครับ ผม buff รัวๆ แล้วเราผลักเขาครับผลักเขาผลักเขา เราต้านผลักไว้ครับ ต้านไว้ ต้านไว้ ตาเขาดันครับ เราต้านไม่อยู่ เราต้านไม่อยู่ แล้วเราล้าง debuff ครับ เราล้าง debuff แล้วเราลมพัดครับ แล้วเราก็ energize อีกรอบ เรา buff โคตรเยอะครับ 1 2 3 4 5 6เราต้านผลัก เราต้านผลัก เราต้านผลัก ชิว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  แล้วเราเตะอันที่หนึ่ง ยังไม่มีเตะครั้งที่สองเตะไม่เข้าครับไม่เป็นไรเรา energize ครับ เรา energize เรา energize ครับโอ้โห buff เราโคตรเยอะ แล้วเราล้าง debuff ไปทีครับล้าง debuff แล้วเราเตะไงเราเตะแรงๆเขาตกครับโอ้โห สองตัวก็เอาอยู่ อ๋อสิงหาคมนี้มันใกล้หมดลงแล้วนะฉันยังไม่อยากกลับไปเรียนเลยไม่นะชาร์กแกต้องเรียนนะ วันที่26แล้วครับ เจอกับจุน จุนโคตรเถื่อนเราจะอ่อนให้ไม่ได้แล้วคราวนี้เราต้องเอาจริงกันทุกคนลุยทุกคน จุนไม่พูดอะไรอีกแล้ว เริ่มมาเรา energize ทุกคน energize เลยครับแล้วก็เอาการ์ดเตะขึ้นมือ ตาเราเตะไปทีแล้วก็พายุพัดตกไปเลยง่ายจัด ถ่ายเงินเรียบร้อย จุนช่วยชมาใส่เราแล้วก็จุดๆแล้วก็ bye เป็น introvert นะครับจุน อยู่ชิววันที่27แล้วลุยเลย คุณอยากลองนี่ไหม นมสด กับน้ำผึ้งน่ะ ฉันชอบมากเลยนะมันแล้วก็ใส่กับผสมกับสตรอเบอรี่ด้วย อะไรวะเนี่ย อาจจะอร่อยก็ได้นะครับทุกคนถ้าลองจริงๆ ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มมาครับเรา energize เหมือนเดิมครับ buff เลย ตาเราดันครับเราเตะเขาไปทีครับ เป็น buff นะครับเพิ่มความแรงในการเตะครับ buff อีกใช่ไหมออกมาคือการเตะ แล้วเราพัดเขาครับเอาการเตะขึ้นมือ แล้วก็นี่ครับรอคลิกอีกรอบตกไปเลยครับ ง่ายๆเลย เยี่ยมเลยฉันอยากให้เธอเจอกับเบลล่ามากๆเลยฉันมั่นใจเลยว่าเบลล่าชอบคุณแน่นอน แน่นอน อะไร วันนี้เหี้ยแน่นอน เจอกับโจบินนะครับไม่เคยเจอเลยอุ้ยโจบิน561นะครับเขาแข็งแกร่งแต่ defense เราเยอะกว่า energy เราเยอะกว่านะครับผมว่าเราชิวๆไปเลย สวัสดีฉันชื่อโจบิน ฉันเนี่ยคือ Speed King ราชาแห่งความเร็ว แต่ว่ากาวินชอบบอกว่าฉันชื่อแปลกมากเลย ไปครับมาถึงก็ energize ไป แล้วเราครับลดพลังโจมตีเขา ลดการป้องกันเขาครับ แล้วลดการโจมตีเขาต่อ แล้วก็ครับลบ buff เขาครับใช่ไหมไม่ใช่เราจะตกเราเตะเขาไปทีครับเราเพิ่มการเตะแล้วเราพัดเขาครับเอาเตะขึ้นมืออีก เอาเตะสวนในตาเขาทำไมเนี่ยแล้วเรา energize ครับ แล้วเรานี่ต่อครับลดการป้องกันเขาอีก แล้วก็ shift click ใส่เขาอีกครับ strong kick ต่อครับตกไปนี่ เรียบร้อยครับถ่ายเงิน31เหรียญคุณเนี่ยน่าจะลองให้ชื่อแปลกๆให้กับแมลงของคุณบ้างนะฉันจะตั้งชื่อแมลงตัวไปของฉันว่า Killer Queen ละ Killer Queen ชื่อโคตรแจ่ม อุ้ยไอวี่ครับเป็น last boss ทุกคน ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็น rank 3สู้เลย ฮานะคุณอยู่ rank 4แล้วเหรอโคตรแจ่มเลยทีมของฉันเนี่ยแน่นมากเลยนะฉันหวังว่าคุณเนี่ยจะชอบ พร้อมหรือยังที่จะสู้กัน ไปครับ เจอกับไอวี่ เราครับเริ่มมาเรา energize ไหม เรา energize ครับ เราก็ Sheep Kick ครับเหมือนเดิมเป็น buff แล้วก็ลดการโจมตีเขาครับ ลดการโจมตีของเขา แล้วก็ลดการป้องกันเขาครับต่อเลย แล้วก็ Strong Wind ครับพัดใน turn ของเขาเอาการขึ้นมือครับแล้วก็เตะ เรียบร้อยครับไอวี่โดนเรา ได้มา40 เหรียญนะครับทุกคน มันจบโคตรไวเลย แต่โคตรจะมันและหวังว่าเธอจะเอาชนะคนคนนั้นได้นะแล้วก็ เอาชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กลับมาได้ ฉันจะเชียร์คุณสุดความสามารถเลย วันที่29แล้วทุกคน30แล้ว เจอกับซาโตชิครับแรง2อันดับ2นะครับไปสู้เลย บีเทิลบีเทิลด้วงด้วงด้วง อะไรวะเนี่ยซาโตชิ มาถึงเราก็ นี่ครับเอาการคลิกขึ้นมือก่อน แล้วก็ Sheep Kick นะครับทำให้ การ์ดเตะเรา ราคาลดลง1อันนี้ครับลดการป้องกันเขาครับแล้วเราก็เตะเขาเตะคืน ลดการโจมตีเขาครับ แล้วเราก็เตะเขาคืนครับเตะแล้วเรา Strong Wind ครับลมพัดไป แล้วเรา energize ครับ เพื่อการผลิต energy ชิวๆแล้วเรา Sheep Kick ต่อครับ ลดราคาของ การ์ดเตะ แล้วเราก็พายุพัดไปครับ ลดการป้องกันเขา ลดการโจมตีเขาไปอีกลดการโจมตีเขาครับเอาการ์ดเตะขึ้นมือ เราตาเราครับแล้วเราเตะแล้วเราเตะอีกรอบ แล้วเราเตะคืนเตะไม่โดน เราเตะครับ เรา Sheep Kick อีกรอบนึงลดราคา เรา energize ครับเรา energize ครับเรา energize ลดการป้องกันเขาครับลดการป้องกันอีกรอบ เอาการ์ดเตะขึ้นมือครับแล้วเราเตะแรงๆ ลดการโจมตีเขาไปก่อนครับแล้วเราเตะเขาไปหนึ่งทีพายุพัดไปหนึ่งทีครับ เตะอีกรอบ แล้วเราเตะอีกรอบครับ เรียบร้อยโดนเราครับ ชนะ ดวง คุณนี่โคตรเก่งไปเลยอ่ะแต่คนต่อไปเนี่ยโคตรจะโหดเลยนะเขาเธอเก่งมากๆเลย เธอคิดว่าเธอสามารถเอาชนะเขาได้ไหม ชิวๆว่าเราชิว อันสุดท้ายครับที่31เจอกับมิโดริครับอ๋อมิโดริคือ last boss เหรอเนี่ย แล้วมิโดริมีด้วง สีลุ้ง มีด้วง shiny ครับทุกคนผมว่าเราไหวทุกคนเอเนจีเราเยอะมาก อันนี้ใจมากๆเลยที่เธออยู่ตรงนี้ได้นะ เธอต้องจากที่นี่คืนนี้ได้ใช่ไหม ทำให้วันนี้จะเป็นวันที่น่าจดจำกันเถอะ ไปครับลุย สู้กับฮานะไม่ใช่ฮานะมิโดริครับ มาถึงครับเรา ลดการโจมตีเขาครับ ลดการโจมตี แล้วเราลมพัดครับเราจะเตะเราจะหลุดเราลมพัดไปก่อน เราชี้คีครับลดราคาการ์ดเตะ แล้วเราเตะ เล็กๆครับเรา energize ครับเรา energize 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 ครับ เราลดการป้องกันเขาครับลดการป้องกัน ลดการป้องกัน แล้วเราครับ เรารอก่อนเรารอก่อน เราลบ buff เขาครับเอา buff เขาออก buff เขาออกโอเคเราชี้คลิกต่อครับ แล้วเราเตะสองทีติด ประกาศเตะแล้ว energize ต่อครับเพิ่มความเร็วในการไล่ แล้วก็ลดการป้องกันเขาลดการโจมตีเขาครับ ลดการโจมตีเขาครับแล้วลมพัด ลมพัดแล้วเตะ เอาการเตะขึ้นมือครับแล้วเราเตะอีกรอบ เราลบ buff เขาลบ buff ครับลบ buff เขาโอเคขโมย buff ครับ ลดการป้องกันเขาครับแล้วเรา energize ครับ เรา energize แล้วเราชนะแล้วเรียบร้อยครับ ชนะแล้วชนะทัวร์นาเมนต์นะครับได้50เหรียญ เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอดไปเลยมันโคตรแจ่มไปเลยอ่ะไอวี่ครับซาโตชิบอกว่าสุดยอดเลยการต่อสู้ที่สุดยอดมาก คุณชนะแล้ว คุณนี่คือราชินีของพวกเราเลย Beetle Master เอาล่ะคุณชนะแล้วแล้วคุณก็ได้รับ title นะครับเป็นแชมเปี้ยนของการดวลด้วงนะครับ ยังจำมาได้ที่เราสู้กันได้ไหมคุณได้เก่งขึ้นมากเลยนะ เอาล่ะกลับบ้านกันเถอะทุกคนเวลากินข้าวเย็นแล้ว โอ้โหแล้วที่นี่ก็ถูกทิ้งนะครับ ฮานะ คุณออกจากที่นี่คืนนี้แล้วใช่ไหม โอ้มิโดริร้องไห้นะครับ จะคิดถึงคุณมากๆเลย หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ เพื่อนรัก โอ้โหทุกคน เรื่องราวของวัยเด็กครับ จบลงครับด้วยการจากลาแล้วก็เราเป็นแชมเปี้ยนนะครับทุกคนใน Kabuto Park เกมนี้นั่นเองนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ถ้าชอบเกมนี้ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนครับผมครับที่เข้ามาดูครับผมครับ